เฮ้ยส่งมาส่งมา
Cause
รับได้อย่างรอยังรอไงล่ะ
some really big
อุ้ยหลุดมือลงไปลึกเลยต้องล้วงไปเก็บ ยายลุกไม่ขึ้นตกใจหมดเลยยายหวัดดีอุ้ยตายแล้วเขินจัง โทษทีมือลั่นและนี่คือความรู้สึกเมื่อวันนี้ไม่มีการบ้านเอาละนักเรียนวันนี้ไม่มีการบ้าน กลับบ้านอย่างสบายใจอ่ะไม่มีการบ้านเนี่ย อุ้ยตายแล้ววันมีอะไรเหรอ เพื่อนเธอนอนในห้องน้ำอีกแล้วนะ ให้ตายสินายหาเรื่องให้ฉันตลอดและนี่คือความรู้สึกว่าผู้หญิงมองผู้หญิงคนอื่นว่าเขาทำตัวเฟก ดูเธอสิโคตรเฟกอ่ะทำเป็นสะบัดผมด้านนมสวัสดีครับ โอ้ย ไงเที่ยงแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าเฮ้ยจังหวะนี้ต้องโทรหาเพื่อนอาจารย์ หน้าโทรศัพท์กูลงพื้นเต็มๆอย่าแตกนะขอร้อง อาจารย์
I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ.
และนี่ความรู้สึกเมื่อคุณอาบน้ำอย่างมั่นใจแล้วมีคนมาปิดไฟ
Keep it gangster, y'all.
ไงล่ะจ๊ะอาบน้ำแบบแมน
Keep it gangster.
โอ้ว้าวว้าวเพราะมีกล้ามใช่ไหมว้าวไขมันทั้งนั้นเลยอ่ะอาจารย์ พวกนี้กูเสียเซลล์เลย โอ้เจ้า และนี่ความรู้สึกว่าคุณเจอเพื่อนเก่าที่คุณเกลียดจะอุ้ยอุ้ยเลเล่อแมนด้า คืนนี้ว่างคุยกันปากไปเลยเฮ้ยกูซื้อสตาร์บัคมาฝาก
เจ๋ง
นี่มันน้ำเปล่าเนี่ย แต่กูซื้อมาจากสตาร์บัคเลยนะเว้ย และนี่คือความรู้สึกว่าคุณใส่ถุงเท้าเดินแล้วเผลอเหยียบน้ำ แชท จะโอ้โหความรู้สึกชุ่มชื้นนี่มันอะไรกัน กูชุ่มไปทั้งตัวเลย บีเป็นน้ำเลย โอ้ยและนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ชายคิดจะทำขนมวันนี้เราจะมาทำบราวนี่กัน ขั้นแรกแกะแป้ง จะเอา จิ้มแม่งในตู้เย็นมีไข่เหลือไหม กูรู้ว่าเวลานี้ต้องทำยังไงถ่ายรูป ชิบหายแล้วโอ้ยไฟ โอ้โหว้าวตัดแบ่งเอาเชี่ยแม่งเป็นผงปั้นเป็นก้อนแดกแม่ง <laughs> อร่อยอะทำเสร็จแล้วต้องถ่ายรูป และนี่คือความรู้สึกว่าคุณผลัดกันเล่นเกมกับเพื่อนเพื่อที่จะผ่านด่าน เอาเลยสู้ๆไว้เพื่อน อาจารย์ทำไมทำอย่างนั้นน่ะเฮ้ยใจเย็นดิหัวร้อนไม่รอดนะเว้ยอาจารย์ บอกแล้วมึงหัวร้อนอ่ะ มากูเล่นมั่ง เฮ้ยไปรอดเว้ย โอ้โห อีกนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยได้เมฆ โอ้โห สำเร็จเว้ยชนะไงล่ะเพื่อน วู้ฮู้ เย้ จะเฮ้ยชิบหายกูลืมตัวอาจารย์